เฮาล้างอยู่ที่ได้อีกเลย
พี่น้อง
มันคือไป
ตอน
หมักสมอ
พุ่นละ
ตอนเขา
บ่แม่นอีพ่อมาลอยยางให้ใส่บ่
บ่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 มันมันรูดของกู
นี่ล่ะ
มึงจะไปอะไรไปโรเด้อกูไม่ได้ซื้อพ่อบาทหรอก
พี่น้องคะ พี่น้อง
โอ้
มันบ่ไปใส่ดอกมันเหนียวมันโดน
ตัวก็ว่า ตัวฮะ
เอาอีนางคือบ่ไทย
อืม
ให้ตั้งเองนะ
นาง
ฮะ
คือบ่ไทย
แบตเบิด
โอ้ย
ถ่ายแม่ถ่ายแม่ให้ให้ออกทีวีนำแน่
โว้ยมันว่าท่านน่ะเจ้าไปทั่วโลกแล้วใครไล่สดนั่น เจ้าออกไปทั่วโลกแล้ว
เห็นไหมเนาะเฮากันว่าโอ้ยกันไปทั่วโลกเขาเงือดไหล
อืม อืม
เขาหน้าตาบ่เยี่ยมบ่โยกฟ้อง
อืม
แต่ว่าน้อง
หน้าตาแล้วนี่ละดังดีนักแล
แบตเบิด
พี่น้องโอ้ยสะอ่อน
มันเหมือนเฮาอยู่ไปไทยเข้าใจมันของญาติเลยโอ้มีมีอ้ายพาไปนะ
อืม อืม
กระเทยกระเทยบอกกระเทยกระเทยพักไป
อืม อืมกระเทยพาไป เราประกาศหาเมียพี่น้อง
อืม
เมียขยันแล้วบอเราเมียขี้ขัน
ขยันบ่เอาขยันบ่เอา
เดี๋ยวสิไปอันญาติเวียกญาติงานเรา
เป็น
อืม
ไหล
ขยันบ่เอาเอาแต่คนขี้คร้าน
อืม
ต้องไปทาเฮือนก่อน
มาเบิ่งโลด
ไปชาร์จแบตทาอยู่เฮือนก่อน
เดี๋ยวจังมาทายไหม
อืม
มือพูละ
มันล้นอยู่นี่ตลอดแล้วมันหลายค่ะ
อืม เมืองได้พี่น้อง
ผมได้ขี้คร้านบ่ต้องสิแตก
สมอ
กูเบิ่งสิเลยบ่ คนเดินป่า
แม่พลามเนาะ
เดี๋ยวเฮาสอนเออเฮาสอนเฮา ชีวิตของเฮามากกว่านี้เนาะเฮามากปลูกผักปลูกนี่นะ
อืม เออ
เข้าไปเข้าบ้านเข้าบ้านเครื่องบ้านเราแล้วเข้าบ้านนี่
เออ
มึงที่แกล้งน้ำกูกับว่าพื้นกูแล้วกูจะเข้ามาให้อย่างมัน ทางที่กูจะกินเหล้ากูซื้อมากิน เอากินกับตัวเทฮะก็เอาตัวเทไปกินกูทำ
อืม
กูเบิ้งสู่แล้ว อีหลี ไอ้เบี้ย
เออ
แต่นั่นล่ะหากู
เออ
กูเหลือกินกูไปขายสู
เออ
สูก็ยังว่าพื้นกูอีกแล้วแต่
เนาะ โดยเฉพาะยายทองเด้อ อืม ปกตินะ ของที่บ้านเจ้าของโบจะคือ